เตาอบไฟฟ้าชาร์ปให้คุณสนุกกับการทำอาหารหลากหลายและเบเกอรี่ได้ง่ายๆที่บ้าน
วันนี้เอิงอาสาพี่หมวยและก็พี่เดียมาทำอาหารให้คุณผู้ชมทานกันค่ะ แต่ว่าเอิงไม่ได้ทำเองแล้วนะคะ มีเชฟหนุ่มมาช่วยทำค่ะ เชฟฟางค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชฟฟางมาวันนี้แสดงว่าต้องไม่ธรรมดาค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าวันนี้นอกจากจะมาทำอาหารให้กับเอิงและก็คุณผู้ชมทานกันแล้ว วันนี้ค่ะเชฟฟางยังจะมาบอกเคล็ดลับและก็วิธีการตกแต่งจานให้กับเอิงและก็คุณผู้ชมทราบกันด้วย วันนี้เอิงว่าเรามาเริ่มต้นกันด้วยเมนูที่สร้างความเป็น modern living ให้เหมาะกับเอิงและก็คุณผู้ชมดีกว่าไหมคะ
วันนี้ต้องเปลี่ยนแนวนิดนึงจากปกติที่ทำอาหารคาวใช่ไหมฮะวันนี้เรามาทำของหวานกัน
โอ้ยดีมากชอบมาก
วันนี้ฟังจะมาทำ caramel custard cake นี่วันนี้ฟังใช้อุปกรณ์สองตัวมีเตาอบไฟฟ้าแล้วก็เครื่องผสมอาหารเราสามารถใส่ไก่แล้วก็เข้าไปหมุนทั้งตัวนี้เลยนะเอิง
อ๋อจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากการทำเบเกอรี่ที่เราจะทำวันนี้เนี่ยแสดงว่าทั้งอบทั้งปิ้งทั้งย่างได้หมดเลยใช่ไหมคะเครื่องนี้
เนี่ยใหญ่มาก ใช่แล้วครับอันนี้เป็นส่วนผสมที่เราเรียงไว้แล้วนะครับจะมีส่วนของ caramel อันนี้เป็นอันนี้จะเป็น custard นี่คือส่วนแรกอันนี้เราทำไปเรียบร้อยแล้วแต่จะแนะนำนิดนึงนะครับว่าเราจะทำ
ค่ะ
caramel จากน้ำตาลแล้วเวลาทำให้น้ำตาลละลายง่ายๆเนี่ยเราจะใช้น้ำเปล่าใส่ลงไปด้วยเอาน้ำตาลไปตั้งไฟจนกว่าจะเปลี่ยนสี
อืม
พอเปลี่ยนสีเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็จะใช้น้ำแข็งเนี่ยนิดนึงทำให้เนี่ยอุณหภูมิมัน
ลดลง
หยุดมันหยุดไม่งั้นมันจะไหม้จนเกินไปนี่ก็คือ caramel ที่เราหยอดเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นอย่างนี้
ก็คือเป็นสีอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เราเตรียมถ้วยอย่างนี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาผสมส่วนของ custard ฮะ ก่อนที่เราจะหยอดนะครับเราก็มาอุ่นเตาอบก่อนที่อุณหภูมิประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าองศานะครับใช้ไฟบนไฟล่างครับ เราก็ใช้เวลาประมาณสี่สิบนาทีนะครับเสร็จแล้วมันจะมีเคล็ดลับนิดนึงว่าให้เอาออกจากพิมพ์ตอนที่
ค่ะ
custard ยังร้อนอยู่
อืม
มันจะออกมาง่ายแล้วก็พอออกมาเนี่ยก็จะสวยงามน่าทานเดี๋ยวขั้นต่อไป
อ๋อ ค่ะ
เราจะเตรียมส่วนที่เป็นเค้กนะฮะ อ่านี่เราก็ตีไข่ขาวกับ น้ำตาลให้ได้ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยต้องสังเกตตรงนี้นิดนึงนะครับแล้วก็ตัวตัวฟองอากาศนี่ก็จะละเอียดขึ้น
เรียบร้อย อืม
อันนี้ครับจะช่วยทำให้ตัวเค้กของเราเนี่ยเหมือนแบบเป็นสปอนจี้อ่ะเดี๋ยวเราก็จะผสมกันนะฮะใส่ ส่วนผสมนี้ลงไปก่อนนิดนึง นี่สวยงาม
โอเค
นี่ออกมาเป็นงี้นะครับ ได้แล้วเอิงก็ตักใส่พิมพ์ให้เต็มพิมพ์เลย
มา
ตอนนี้เตาอบของเราก็ได้อุณหภูมิที่เราตั้งไว้แล้วนะครับเราก็จะใส่เข้าไปฮะ เตาไฟฟ้าเครื่องนี้มีระบบลมร้อนช่วยกระจายความร้อนทำให้อาหารสุกทั่วถึงกันอีกด้วยครับ นี
เออกินเลยละกัน
่ ยังยังใจเย็นๆก่อนเดี๋ยวก่อนอื่นเรามาคว่ำไม่นี่กันก่อนดีกว่า
เพราะว่าต้องทำตอนที่ร้อนๆอยู่มา
นี่เดี๋ยวเราเอาจาน
จัดลงจาน
เอาจานคว่ำใส่นี่ก่อน
ลุ้นลุ้นลุ้น โอ้โห
โอ้ย
สวยมากโอ้โหเยิ้มสุดๆ
นี่เดี๋ยว อันนี้เราก็หั่นผลไม้แล้วก็แต่งหรือว่าเราไม่หั่นดีกว่าเนาะอืม
ไม่หั่นดีกว่าค่ะเอาเป็นลูกเลย
ลงปลาสวยงาม
เรียบร้อยแล้วจัดจานซะสวยเชียวค่ะ
นี่ เอิมการจัดจานที่สวยงามนี่นะทำให้เราเนี่ยเจริญอาหารมากขึ้นครับท่านผู้ชมคนไหนนะครับถ้ามีคำถามสนใจหรือว่าอยากจะจดสูตรนะครับก็เข้าไปได้ครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Thaicity ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับ
ค่ะและก็เช่นเคยนะคะสำหรับใครค่ะที่ชอบการทำ ดี ไอ วาย ชอบการทำอาหารแบบร่วมสมัยนะหรือว่าอยากจะเรียนรู้การตกแต่งอาหารบนจานหรืออยากจะพูดคุยกับเชฟฟางก็สามารถเข้าไปได้ค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ชาร์ปวีคลับ ดอท คอม และก็เช่นเคยเช่นกันค่ะวันนี้นะคะเรามีกิจกรรมจาก Facebook ของ Sharp V Club นะคะให้ทุกคนค่ะได้ร่วมเล่นกันก็คือเป็นการตามหาเครื่องครัวของอามิทิสนะคะสี่ชิ้นที่หายไปหาให้เจอค่ะแล้วก็นำมาวางในตำแหน่งที่ถูกต้องนะคะภายในเวลาที่เรากำหนดในหนึ่งสัปดาห์นะคะคุณผู้ชมที่ได้คะแนนสูงสุดก็ได้ลุ้นรับของรางวัลจาก Sharp V Club ไปเลยค่ะ